โอ้แม่ง กูจะล่าเลยทำอะไรไว้เนี่ยวันเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานละบ่ายสองไม่ได้เปิดอีกโอ้ ไอ้วันนี้แม่งก็ให้ข่าวปลอมอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยอุตส่าห์รอไอ้เหี้ยคาดหวังมาเยอะไอ้สัตว์ผิดหวังอีกละ เฮ้ย โอ้ ทำไงดีมันเนี่ย นี่ก็เพื่อนกู ว่าไอ้เหี้ยมุมนี้ไม่ติดโรบอกก็ไม่รู้เลยหรอกไม่รู้อะไรหรอก นี่ก็เพื่อนกูอีกละ โอ้ยเพื่อนเน็ตมันก็ช้าจังแล้ว นี่ก็ขอไปเพย์ขอไปเพย์หน่อย ทำไม การปิดส่วนตัวไม่มีเวลากำหนด เข้าไปดูแป๊บ มันเบื่อพวกให้ข่าวปลอมอะบางทีมันอะกูไม่ได้บอกว่าจะเล่นตอนไหนว่ามึงแค่เสือกคิดเองอย่างโง่ครับตอนนี้ทีมงาน นี่ทำงานอย่างทีมที่ปลดรอ ก็บอกเลยพวกนี้ก็ให้ข่าวปลอมจะให้ลิงก์วีมาลิงก์เหี้ยอะไรนั่นแหละเหี้ย เอ็งให้ลิงก์มาแล้วกูก็คาดหวังไอ้สัส ที่เราไอ้เนี่ยโหลดไอเดนมันเล่นแม่งเลย โอ้ ต้องมาวนดูมันเนี่ยโอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย เกมเราบอกไม่เปิดให้เล่นแล้วใช่ไหมไม่ครับมาแค่อัปเดตแค่อัปเดตแค่อัปเดตพูดไปมาแค่อัปเดต ไอ้เชี่ยจอมืดไอ้สัส เอาไปบ้านนี่ เชี่ยจอมืดอีกแล้ว
กูว่าแล้วทำไมโหลดไม่ได้ Messenger นี่เอง
จะได้เล่นไหมเนี่ยจะได้เล่นไหม